ชอซูและยองฮีกำลังจะแบ่งเค้กหนึ่งก้อนกินกัน ชอซูตัดเค้กแบ่งครึ่งเท่าๆกันแล้วเลือกเอาเค้กไปก่อน ชอซูคิดว่าแบ่งครึ่งได้เท่าๆกันแล้วก็เลยเอาเค้กไปกินอย่างอร่อย แต่ดูเหมือนว่ายองฮีจะยังไม่พอใจ เพราะยองฮีคิดว่าชอซูนั้นเอาเค้กไปเยอะกว่า และชอซูเองก็รู้สึกไม่ดีเพราะว่าถูกระแวง ทำไมเราจึงเห็นของผู้อื่นดีกว่าเสมอ การเห็นของผู้อื่นดีกว่าเสมอนั้นมีชื่อเรียกทางจิตวิทยาว่าความเอนเอียงจากการยึดตนเองเป็นศูนย์กลาง ความขัดแย้งในสังคมของเราส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นจากสิ่งนี้ แต่มีทางออกที่ดีสำหรับปัญหานี้อยู่ คือคนที่ตัดและคนที่เลือกเอาไปก่อนจะต้องเป็นคนละคนกัน ก็จะทำให้คนที่ตัดนั้นพยายามตั้งใจตัดมากขึ้น และคนที่เลือกเอาไปก่อนก็จะได้เลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่จะยังมีความขัดแย้งเหลืออยู่ในสังคม เพราะคนที่มีอิทธิพลมักจะเป็นคนตัดและเลือกเอาไปก่อน และไม่ว่าจะเป็นการตัดหรือการเลือกมักจะเกิดขึ้นโดยที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เลยทำให้เกิดความขัดแย้งกันตลอด ในชีวิตประจำวันของเราจะเห็นการเอนเอียงจากการยึดตนเองเป็นศูนย์กลางได้บ่อยครั้ง รถเมล์ที่ทุกคนยืนรอเหมือนกันแต่คิดว่าของตัวเองมาช้ากว่าของคนอื่น ลูกๆที่เรียนเหมือนกันแต่เห็นว่าเกรดของลูกเพื่อนสูงขึ้นเรื่อยๆ ขับรถเปลี่ยนเลนบนถนนแต่รู้สึกเหมือนรถคันอื่นเปลี่ยนเลนเก่งกว่าเรา ทำงานบริษัทแต่ดูเหมือนว่าเพื่อนที่ทำงานร้านอาหารได้ค่าแรงมากกว่าทั้งๆที่เพื่อนดูไม่ค่อยขยันทำงาน สาเหตุที่เราคิดแบบนี้เป็นเพราะว่าตามหลักจิตวิทยาแล้วเรามักจะเห็นของคนอื่นดีกว่าของตัวเองอยู่เสมอ ในธุรกิจ Network Marketing ก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ รู้สึกว่าตัวเองทำงานหนักแทบตายแต่รายได้และตำแหน่งก็ไม่เพิ่มขึ้น แต่กับคนที่ไม่ค่อยตั้งใจทำงานทำไมถึงดูเหมือนว่าเขาทำได้ดีกว่าเรา เริ่มธุรกิจก็พร้อมๆกัน แต่บางคนได้เลื่อนตำแหน่งอยู่เรื่อยๆ แล้วทำไมตัวเราถึงอยู่กับที่ เขาจะต้องมีแผนการลับแน่ๆ มีคนช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังแน่ๆ ทำผิดกฎหมายแน่นอน ความเข้าใจผิด ความไม่พอใจ จะเกิดขึ้นทำให้บริษัทและองค์กรต่างๆ เกิดความขัดแย้ง ทำไมเรื่องเหล่านี้จึงเกิดขึ้น เพราะว่าเราพยายามจะมองแต่ผลลัพธ์ของฝ่ายตรงข้าม ไม่ได้พยายามมองถึงขั้นตอนหรือวิธีการการทำ เพราะไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามทุ่มเทหรือพยายามมากแค่ไหน กว่าจะได้สิ่งนั้นมา เพราะไม่รู้ว่าเขาทำงานยากลำบากแค่ไหน การทำงานของตัวเรายากลำบากและสำคัญที่สุดจริงไหม ตรงจุดนี้ผู้บริหารและ leader มีหน้าที่ที่สำคัญที่สุด หากปล่อยความหวาดระแวงที่ไม่ยุติธรรมเหล่านี้ไว้ ไม่ว่าจะเป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงก็ตาม จะทำให้แรงจูงใจในการทำงานหายไป และหากสถานการณ์เลวร้ายมากขึ้น จะทำให้ความหวาดระแวงนั้นกลายเป็นความจริง และเกิดความขัดแย้งรุนแรงมากขึ้นในที่สุด ในกลุ่มหรือองค์กรจะมีจุดที่เรามองเห็นได้ชัดมาก หากเราไม่มีการพูดคุยหรือสื่อสารกันมากพอ เรื่องเหล่านี้จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และการทำให้ความเข้าใจผิด และความไม่พอใจเหล่านั้นหายไป จะต้องให้ผู้บริหารหรือ leader เข้าไปพูดคุยกับคนในกลุ่มหรือองค์กรนั้น เราทุกคนจะเป็น leader ได้ในวันข้างหน้า เราควรเริ่มพูดคุยกับคนในกลุ่มหรือองค์กรตั้งแต่วันนี้ เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดหรือความหวาดระแวงต่อกัน และในท้ายที่สุดจะกลายเป็นกลุ่มหรือองค์กรที่มีสมาชิกที่ดีได้